เฮ้ยจะลากไปไหนปล่อยเขาเถอะจะให้กล้วยกินเครือหนึ่งโอ้ย
ตามมาตามมา โอ้โหต้นนี้มันเล็กดี
หยุดอย่างนี้นะ
เอาเอา
ลิงบ้าโอ้ย
ใครยกให้
โอ้ย
หัวนั่นเหรอ โอ้ มาราชรถนั่นเหรอ
ไอ้ลิงตัวนี้เหรอที่ฆ่าน้องชายของข้าตาย
โอ้
ข้าจะลงโทษใจสาสม
ให้ข้ารู้จักท่านก่อนปะไลว่าท่านชื่ออะไรฮะ
อยากจะรู้เหรอ ข้าคือผู้พิชิตของพระเป็นเจ้า ใครๆก็รู้จักข้าในนามของ อินทรชิต
ข้าคือผู้ภักดี ขององค์รามรามาอยากดูความเก่งกล้าของท่าน
อยากดูก็เอาสิ ได้เลย
ปล่อยพวกข้าก่อนสิ
เจ้าลิงโอหัง
ไม่เป็นไร
โอ้ยดูดิโอ้ยระวังนะเดี๋ยวโดนลูกหลงโอ้ยระวังเดี๋ยว
เดี๋ยว
ฮะ
ท่านอินทรชิตมา
เฮ้ย โอ้
ตามมาตามมา
โอ้ย มา แก
เจ้ายักษ์ลูกกระจอกตามมา
อ๋อ เฮ้ย
นั่น
บอกแล้ว
ช่วยดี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 
แก
จะ มา
เฮ้ย
ระวังไปอย่างระวังระวัง
เฮ้ย
ตายตาย
เฮ้ย
ว้าย
เฮ้ย
ผมฉันจะตาย
ตายแน่เฮ้ย
โอ้ยตายหมด่เรา
นี
จะ
ตก
โอ้ยโอ้
เฮ้ย โต บ้า
ย
เอ้ย
จงใจไหมค่ะ
อินทรชิตนี่นะ
โอ้ย
อย่าสะบัดหาง
อินทรชิต มา
โอ้ย
โอ้ยไม่ไหวแล้ว
เฮ้ย
นั่นนั่น
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
นี่ นี่
เฮ้ย
แก ไม่มีวันชนะข้าได้หรอกนะ
เฮ้ย
คือผู้พิชิต ลิงสกปรก
จะเอ้ย
โอ้ย โอ้ย
นี่ปาก
โอ้ย
น่ะว่าสกปรกเหรอ
เฮ้ย โอ้ย
ฟาดซะเลยนี่ฟาดซะเลยมา
โอ้ยเดี๋ยว
อินทรชิตก็อินทรชิตมา
โอ้ย
จะหนีไปไหนนะ
ทีเนี้ยนี่
เฮ้ยอะไรนะ
แกต้องเจอนี่ สอนพรหมมาของข้าเจ้าหนีไม่รอดแน่
โอ้ สอนพรหมมาต้องขอคารวะแล้วโอ้
นี่
โอ้โอ้
กูจะเก่งสักแค่ไหนฐาน
ยังไง
นำตัวไอ้ฆาตกรนี่เข้าไปในวัง
อย่ามาจับนะอย่ามาแตะอย่ามาต้อง ข้าจะเดินเข้าไปในวังด้วยตัวข้าเอง
โอ้โหลิ้นเยอะจริงๆ มายังไงเนี่ยฮะ
อย่าขวางอย่าขวาง ก็จับข้าแล้วนี่
ใช่คนจับอยู่ข้างหลังขยงขยง
ไม่ต้องมายุ่งข้ามาเองได้
ชัยชนะแห่งเจ้านครลงกา
เย้
ไอ้ลิงตัวนี้ทำลายสวนอโศก สังหารชีวิตอักเชกุมาร
ชิชะเจ้าลิงเขาวัง เลวมากเลยทีเดียว
ปากจัดจริง
ข้าเป็นเจ้านครลงกา สามารถควบคุมเหล่าดาวพระเคราะห์ แม้แต่เทพเจ้า ก็ยังเกรงกลัวข้าเลย แล้วทำไมเจ้าไม่กลัวตายอย่างนั้นเหรอ
เป็นใครก็ตาม ยืนอยู่กับความจริงยึดมั่นความซื่อสัตย์ ผู้นั้นย่อมไม่เกรงกลัวต่อความตายทั้งสิ้นอบ เห็นไหม
ชิชะอยากจะรู้นัก ลงกาธานีของข้า เป็นเมืองที่สร้างขึ้นมาอย่างแข็งแรง แล้วเจ้าเข้ามาได้ยังไง แล้วเข้ามาทางไหนเข้ามาทำไม
ข้าเหาะข้ามทะเลมารู้จักไว้ด้วยข้าก็คือกำแหงหนุมาน เป็นราชทูตผู้มีศักดิ์ศรีมาจากองค์รามรามา องค์รามผู้จุติลงมา เพื่อปราบคนโฉดชั่วช้าอาธรรมให้หมดไปจากโลกนี้
โง่มาก มีคนเดียวเท่านั้นในโลกนี้ ที่เก่งกล้าสามารถ ปราบอะไรได้ภายในโลกนี้
ใครเหรอ
คือข้าทศกัณฐ์นี่ไง
โอ้
รามมนุษย์เดินดินต่ำต้อย คนไร้ประโยชน์ จะสูงเสมอข้าได้ยังไง
องค์รามน่ะเหรอเป็นคนต่ำต้อยน่ะ งั้นจงดูพลังของผู้จงรักภักดีรามว่าเป็นยังไง สูงเสมอกับเจ้าได้หรือไม่เจ้าคอยดู ชัยรามา
ทำอะไร
โอ้โหหางดูหางมันดิ โอ้ย
ขบที่ไม่ใหญ่แล้ว
มันจะทำอะไรของมันนะ
ดูต่อไปดิ
ชัยรามา
โอ้ยสูงลิบเลย
สูงใช่
เห็นไหมทศกัณฐ์ เดี๋ยวนี้ข้าสูงเสมอท่านแล้วจะคุยกันได้หรือยังล่ะฮะ ท่านทำอะไรกับรามท่านได้แอบลักพาสีดามาจากองค์ราม
ใช่แล้ว ข้าลักพาสีดา ก็เพื่อการแก้แค้น เพราะรามได้ดูหมิ่นนางสมณขา ก็เท่ากับดูหมิ่นข้าด้วย
ก็ทำไมเมื่อท่านเป็นใหญ่ ทำไมจึงไม่ควบคุมตัณหาของนางสมณขาผู้มีความลุ่มหลงทำไมทศกัณฐ์กลับปล่อยตัณหาของตนเองให้หลงตามไปด้วยล่ะ
หนุมาน อย่าก้าวร้าวดูหมิ่นข้าซึ่งเป็นประธานที่นี่
ทำไมชักน้ำเข้าลึกชักศึกเข้าบ้าน ส่งสีดากลับคืนองค์รามซะเดี๋ยวนี้ แล้วคุกเข่าลงขอโทษ ผู้ที่รู้สำนึกในความผิดย่อมมีโอกาสได้ขึ้นสู่สวรรค์
เจ้าโอหังเกินตัว เจ้าลิงสามหาวสี่หอน เจ้าขี้ข้าของราม เอามันไปประหารซะ
ชัยรามาวับ
มันเตี้ยติดละจับเลย
มา
ได้โปรดหยุดก่อนเสด็จพี่ เสด็จพี่ทำเช่นนี้เป็นความผิดทางการเมืองที่ทำร้ายราชทูต จะกระทบกระเทือนถึงเกียรติศักดิ์ของเสด็จพี่ด้วยนะพะยะค่ะ
เหตุผลของเจ้าถูกแล้วพี่เพก สัญชาติของลิง มันย่อมรักหางของมันอย่างหวงแหน เอาไฟจุดหางไล่มันไปให้ได้อายเลย
แล้วแต่จะทรงโปรดพะยะค่ะ
ชัยรามา
จับเลย
ชัยรามา
ยังร้องอีก
รามมีชัยจะเอาไฟจุดหางข้าเลย
คุมตัวไปคุมตัวไป เอ้ย
ชัยรามรามา
ระแวง
เอามาเลยมาเลย
คุมตัวไว้ระวังจับ
เดี๋ยว ให้แน่นนายน้อง
ยิ่งสาวยิ่งยาวว้าย
ทำไมมันยาวยืดอย่างนี้
ได้แล้วได้แล้วจุดได้
พันไว้พันไว้พันไว้ อะไร
ผูกให้แน่นนะน้องผูกให้ดี
ไม่ต้อง
ระวังยามันหลุดไปได้ล่ะ
เราไม่หลุดนะ
แน่นอน
โอ้ย
หลายชั้นเลย
หลุดว่าหลุดว่า
หดไปแล้ว
โอ้ยหางมันหดได้
ดึงมาให้มันยืดช่วยกันดึงมาเร็วๆช่วยกันดึงหางมันเอาไว้
พันพันพัน
เร็วๆครับ แผนกพันก็พันไปเร็วๆสิคันดึงอยู่เนี่ย พันเข้าไป พันเยอะๆเลย
เอาให้แน่นเอาให้แน่น
แน่นหรือยัง
น้ำมันมาแล้ว
แน่นหรือเปล่า แล้วไฟล่ะจุดหรือยัง
เฉย
น้ำมันเลยเอาชุบน้ำมันก่อน
ลากไปไว้ก็จุดลงไปเลย
ล่าชกโชคนะโอ้เป็นไงหางชักแข็งไหม นั่นนั่น เคยเล่นกระดานหกหรือเปล่านี่นะเอ้า กระดกขึ้นกระดกลง
นี่เลยจุดปุ๊บเลย
เอ้าจุดไฟแล้วเหรอโอ้โห อุ้ยร้อนอุ้ยร้อนอุ้ยร้อนอุ้ยตายแล้ว
ลิงไฟไหม้
โอ้ยไฟไหม้หางไฟไหม้หางโอ้ยเดี๋ยวก่อน
จะไปจุดไหม้ก็ทำไม
ใช้ม่านดับไฟไง มาเลยมา มา นี่เผาเลย อยากจะไฟจุดหางข้า จะเผาลงกามันซะเลยมา ตรงไหนยังไม่ไหม้มา
บ้านใครไม่ไหม้อย่าไปจุดนะ
ทรงดูอะไรเหรอเพคะ
ลงกาของข้ากำลังวอดวายน่ะสิ
มันเกินลิงธรรมดาแล้วนะเพคะ
นี่มนโท อันกรุงลงกาของข้า ใหญ่กว่าเดิมพันเท่าก็สร้างได้
ไม่เพียงแต่กรุงลงกา ทรัพย์ที่ต้องวอดวาย เกียรติของพระองค์ก็ถูกทำลายไปด้วย ร่ำลือไปทั่วทุกทิศ
อย่าลืมว่า ข้าคือเจ้ากรุงลงกา
มันเผาหมดแล้ว
ไปก่อนแล้วนะ
ลิงบ้า
เอาแล้วก็ไป
สีดา ผลงานของเจ้านั้นยิ่งใหญ่ เจ้านำข่าวของสีดามาให้ข้ารู้
โดยพระกรุณา และบารมีขององค์รามเท่านั้น โอ้
ทำไมทำอย่างนี้หนุมาน
พระแม่สีดาฝากมา ขอให้พระน้องลักษมณ์อภัยโทษให้พระแม่ด้วย
ความผิดของพี่ อะไรเหรอ
ความผิดของพระแม่ก็คือ ก้าวข้ามเส้นขององค์ลักษณ์ที่ได้ทรงขีดเอาไว้ผิดเพราะนอกเหนือคำสั่งจึงได้เกิดเรื่องชนิดนี้ขึ้น
สีดาสั่งอะไรอีกเหรอ
กำหนดภายใน1 เดือน ถ้าฝ่าบาทไม่เสด็จไปรับ สีดาจะไม่มีชีวิตอีกต่อไปพะยะค่ะ
เจ้าพี่มัวลังเลอยู่ใหญ่พระเจ้าค่ะ
จะให้ทำไง
บุกลงกาให้ราบเป็นหน้ากอง
โอ้ดีเหลือเกินพะยะค่ะ ชัยรามา
มหาสมุทรอันสุดกว้างสุดขนา กองทัพจะข้ามไปได้ยังไง
ธนูของเราเพียงดอกเดียว ดูดน้ำทะเลให้แห้งได้
ไม่ได้นะลักษมณ์ สัตว์น้ำจะต้องพลอยรับความเดือดร้อน เจ้าจะได้เห็นแก่ตัว
มีทางเดียวเท่านั้นต้องสร้างถนนข้ามไปถึงจะถึงฝั่งกรุงลงกา เรื่องนี้ต้องนิลการเป็นผู้เชี่ยวชาญในการจองถนน
แต่มันจะต้องกินเวลานานถึง6 เดือนเลยทีเดียว
แต่กำหนดเส้นตายของเราเน่ะมีเพียงเดือนเดียวเท่านั้น
จะเอายังไงอะ
เราสามารถจองถนนได้เพียงแต่ว่าให้หินสามารถลอยน้ำได้เท่านั้นอ่ะ
หินลอยน้ำได้เหรอ
ทำได้เปล่าอ่ะ
หินนั่นไม่ใช่โฟม
จนบอมหายไปเลยไม่หายใจด้วย เงียบ
ไม่ <laughs> มีวันลอยได้หรอก
ข้าแต่หนุมานท่านต้องใช้สติปัญญาหาทางออกให้กับพวกเรานะ
สโลแกนประจำใจงานหนักและความเชื่อมั่นคือเคล็ดลับของความสำเร็จ องค์ราม
เราต้องบุกเข้าไปถึงลงกาให้จงได้ งานหนักและศรัทธา ข้าต้องขอพรแด่พระศิวเทพ ทรงโปรดข้าด้วยเถิด
ขอถวายพรพระศิวะเทพเจ้ายิ่งเทพเจ้า
โย
โอศิวเทพ ขอให้ข้า